ไปฟังสัมภาษณ์คุณอ้ำอธิชาติกับป๋อดีกว่า
ค่ะ
นะคะ ก็มาร่วม featuring กันนะคะปะทะกันครั้งแรกนะคะ เหมือนเหมือนรับเหมือนรับอะไรนะสมาชิกใหม่แหละคุณอ้ำอธิชาตินะคะ
อืม รับน้อง
รับน้องค่ะก็
แต่น้อง น้องคนนี้นี่แบบโหบิ๊กมาจากที่อื่นนะ
ใช่
ถูก
อืม
ไม่เป็นไรค่ะนะอู้หล่อกินกันไม่ลงเลย
จริง
เธอเลือกใครล่ะธีรนันท์
หนูต้องเลือกพี่ป๋อค่ะ
อืม เธอละหมวย
ๆก็ชอบนางพี่ป๋อนะชอบเข้มๆอ่ะ
อ่ะเขาอ้ำอธิชาติแหละเขาชอบแบบขาวๆเออแต่ชอบขาวจริง อืมแต่ไม่เคย
อืม
ขาวมาก
ได้นะ อืม
ข่าวจนพี่ต้านี่ดูซิดดูแบบว่าสู้ไม่ได้เลยแหละพี่อ้ำอ่ะเนาะ
อ่าอ่าเราไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะอ้ำอ้ำอธิชาตินะอ้ำอธิชาติและคุณป๋อณัฐวุฒิ สิเกตใจจากละครเรื่อง
คู่เดือดค่ะ
คู่เดือด จัดไปค่ะ
ค่ะ
อ้ำเลย
ขอต้อนรับน้องใหม่ Power Tree
<laughs>
ก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับพี่ป๋อเพราะว่าก็ติดตามผลงานพี่ป๋อมาพี่ป๋อเขาก็มีทั้งทั้งดราม่ามี comedy แล้วก็ที่สำคัญคือแอคชั่น
ครับ
เรื่องนี้เราก็มาเจอกันในแบบแอคชั่นดราม่าด้วย
ใช่ใช่
นะครับ ถามความรู้สึกพี่ป๋อเป็นยังไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นครับเหมือนกับเหมือนเหมือนเพิ่งเข้าวงการ
นี่
จริงๆจริงๆเมื่อกี้แบบว่าใครสังเกตเห็นทูบได้ทูบสั่นเลยอ่ะคือมันมันมันรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะต้องยอมรับตามตรงนะครับแต่ว่าก็เป็นการรู้สึกแปลกๆที่รู้สึกดีเพราะว่าได้รับการต้อนรับที่ดีขอบคุณอ้ำด้วยนะฮะขอบคุณทางทีวีซีขอบคุณพี่ปิ่นด้วยที่ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะครับอืม
ไหนๆพูดเรื่องบ้านใหม่แล้วเซ็นสัญญากับที่นี่เลยไหมครับพี่
อะไรนะฮะ
เซ็นกับช่องสามเลยไหมครับ
อยากให้เซ็นหรือเปล่า
ถ้า <laughs> ทางจะเซ็นแล้วใช่ไหมครับ
เซ็นแล้วครับ
อ่า
กี่ปีครับพี่
กี่ปีครับพี่
ห้าปีครับ
ห้าปี
ก็คือจริงๆอย่างนี้ฮะคือเรื่องของเรื่องคือเอ่อมีการพูดคุยกันนะครับก็อย่างอย่างที่บอกว่าพอหลังจากที่หมดสัญญาแล้วเนี่ยความชัดเจนก็มันจะมากขึ้นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เราก็อยากจะบอกทุกท่านให้ให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วแล้วเราก็ไม่ได้อยากที่จะแบบรู้สึกว่าอะไรแต่ว่าเหตุผลของเรื่องการที่มันไม่สามารถพูดได้ในบางช่วงนั้นมันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าก็ได้ตัดสินใจแล้วนะครับก็คือได้เซ็นสัญญากับทางช่องสามเป็นระยะเวลาห้าปีครับ
ที่ตอนแรกบอกว่าจะเป็นฟรีแลนซ์ตอนนี้มาเซ็นแล้วกลัวจะโดนแบบแฟนคลับเขาแอนตี้อีกไหมคะ
คือจริงๆมันต้องบอกตามตรงก่อนว่าเราก็พูดกันตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วว่าคือทุกๆข้อเสนอเนี่ยเราก็ยินดีที่พิจารณานะครับไอ้เรื่องการเซ็นสัญญาก็ได้พูดคุยกับทางช่องสามแล้วโดยตรงเลยว่า ช่องสามเนี่ยอยากจะดูแล ให้ดีที่สุดนะครับแต่ในส่วนของในส่วนของละครเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของละครนะครับแต่ในส่วนของสิ่งที่เราบอกเราก็มีข้อเสนอของเราเหมือนกันในเรื่องของความเป็นอิสระก็คือช่องสามเขาก็จะค่อนข้างเปิดกว้างมากจะมีข้อตกลงในนั้นเยอะมากครับที่เขาค่อนข้างเปิดกว้างให้เราสามารถไปทำงานประเภทอื่นที่อื่นได้เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าการเซ็นสัญญานั้นก็คือเราอยู่กับช่องสามในส่วนของละครแล้วก็ในส่วนของสองส่วนอันอื่นเนี่ยถ้าเกิดมันมีข้อเสนอเข้ามาเราสามารถพูดคุยได้หมดเลย อืม
แล้วเรื่องนี้ต้องปะทะบทบาทกันยังไงเอ่ยครับอ้าม
ก็ในเรื่องนี้ก็คือเป็นเป็นพี่น้องกันซึ่งเราโตกันมาในวัดแล้วก็จะต้องมีส่วนของบูและก็บุญกันปะทะกันตลอดเวลา
เอาชื่อไหมเอาชื่อไหม
ชื่อ
ผมชื่อดำ เชิญคุณ
ชื่อขาวครับ
โอ้โห จริงจริงจริง
คือตั้งกันง่ายๆ
พี่น้องแท้มันไม่ใช่ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆเลยครับ คือคือจริงๆครับในเรื่องชื่อดำอ้ำชื่อขาว
คือด้วยความที่หลวงพ่อก็คือพี่เอกสรพงษ์เนี่ยเก็บมาเลี้ยงแล้วก็เลยตั้งชื่อจากจาก character ของของเอ่อคนที่เขาเรียกอะไรเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงพวกนี้ครับ
character ใช่ไหมครับไม่ใช่สีผิวใช่ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
character character คือ character พี่ป๋อก็จะเป็นคนที่แบบลึกลับเป็นคนที่แบบเอ่อเขาเรียกสุขุมนุ่มลึกอะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็จะเป็นคนที่อารมณ์มุทะลุเลือดเดือดอะไรพวกเนี้ย
จริงๆ จริงๆเขาแค่ไม่ไม่ได้อารมณ์ร้ายนะคือเหมือนแบบเขา